สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งนอกและก็ในประเทศรับชมทั้ง YouTube นะฮะแล้วก็ทาง Facebook วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ สื่อต่างประเทศยังคงจับตา นะเรื่องของการเลือกตั้งในประเทศไทยซึ่งผมเรียนเสมอว่ากรอบเวลาการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ถึง 24 มีนาคมบวกลบคูณหารประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ย ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและแน่นอนฮะสิ่งที่ตามมามันจะเกิดความวุ่นวายตอนนี้ความวุ่นวายที่ว่าเนี่ยก็กำลังขยายตัวกว้างขึ้นไปเรื่อยๆต่างชาติก็จับตามองการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งของประเทศไทย สหภาพยุโรปสหรัฐอเมริกาอังกฤษและก็ฝรั่งเศสเนี่ย ก็จี้ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยแถลงนะครับ ผลการเลือกตั้งออกมาอย่างเป็นทางการนะซึ่งก็แถลงออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อ้างว่ามีข้อบกพร่อง มาดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์หลังจากนี้เนี่ยสื่อต่างชาติเขามองอย่างไรนะครับกับการเลือกตั้งในประเทศไทย มอนซานโตนะครับถูกศาล ซานฟรานสั่งจ่ายนะครับ80 ล้านดอลลาร์ให้กับชาวแคลิฟอร์เนียนะฮะป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเพราะยาฆ่าหญ้า ราวอัพนะฮะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า เป็นอีกครั้งที่บริษัทมอนซานโตนะครับ ถูกลูกขุน ศาลเมืองซานฟรานซิสโกนะครับสั่งจ่ายจำนวน80 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับเอ็ดวินฮาร์เมนนะครับชาวแคลิฟอร์เนียวัยเกษียณที่ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งจากการใช้ยาปราบวัชพืชราวอัพ ในประเทศไทยก็มีการใช้เหมือนกันนะ ในสหรัฐก็ตอนนี้ก็ฟ้องแล้วนะฮะ1รายนะครับคงเป็นบทเรียนสำหรับคนไทยเหมือนกันที่ใช้ ยาฆ่าหญ้า นะครับกลุ่มต่อต้านคิมจองอึนนะก็บุกสถานทูตเกาหลีเหนือนะครับในสเปนประกาศยุติ บทบาทชั่วคราว สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านเกาหลีเหนือที่ถูกกล่าวหาว่าบุกปล้นสถานทูตนะฮะเกาหลีเหนือในกรุงมาริชเมื่อเดือนที่แล้วได้ออกประกาศยุติบทบาทชั่วคราวหลังจากถูกผู้พิพากษาสเปนอนุมัติหมายจับนะฮะสากลเพื่อล่าตัวคนร้าย2คนนะฮะซึ่งเชื่อว่าอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา นะ ในขณะที่ นายก นิวซีแลนด์จี้นะครับ Facebook ต้องปรับปรุงหลังจากเกิดกราดยิงในมัสยิด นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่านายกรัฐมนตรี จาซินดา อาเดนนะครับของนิวซีแลนด์ ยินดี ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Facebook ที่ยับยั้งการสนับสนุนนะฮะลัทธิ ชาตินิยมผิวขาวบนแพลตฟอร์มของตนเองโดยระบุว่าจำเป็นต้องทำมากกว่านี้ภายหลังการเกิดเหตุ กราดยิงในมัสยิดไครสต์เชิร์ชนะครับก็มีคนเสียชีวิตไปกว่า50คนเลยทีเดียวนะได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กด้วยก็เป็นประเด็นขัดแย้ง ไปเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะฮะในฝั่งของตะวันออกกลางนะครับที่เอาการปราศัยเอาภาพการโจมตีนะครับไปเผยแพร่บนเวทีปราศัย ในขณะที่ Boeing เผยนะครับโฉมซอฟต์แวร์การควบคุมเครื่องบินอัปเดตใหม่ของ Boeing 737 MAX นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า Boeing นะฮะ ค่ายอากาศยานใหญ่ของสหรัฐอเมริกาแถลงความคืบหน้าในการปรับปรุงซอฟต์แวร์ป้องกันความล้มเหลวของกระบวนการควบคุมบินอัตโนมัติซึ่งผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เครื่องบิน Boeing 737 MAX ตกลงถึง2ลำซ้อน ในระยะเวลา 5 เดือนนะตอนนี้ก็ทั่วโลกเลยระงับการใช้เครื่องบิน 737 MAX นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ทำให้หุ้นของ Boeing นั้นตกลงนะครับแต่ก็ทำให้ อัตราการซื้อนะฮะในบางประเทศที่ตกลงซื้อเครื่องบิน Boeing รุ่นนี้เนี่ยยุติลงนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังแค้นไม่หายนะฮะชี้ผลการสอบสวนกรณีรัสเซียป่วนเลือกตั้งเข้าข่ายกบฏ สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะบอกว่ากระบวนการการสอบสวนเพื่อค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างทีมหาเสียงของตนกับรัสเซียเข้าข่ายก่อการกบฏนะครับหลังจากที่อัยการพิเศษออกมาสรุปแล้วว่าไม่พบหลักฐานใดๆ โดนัลด์ทรัมป์ยังระบุนะครับบอกว่าสื่อนะครับเป็นต้นเหตุสำคัญที่เป็นผู้โหมกระพือข่าวนี้จนทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นและเกิดความเข้าใจผิด ทำให้เกิดการบริหารอย่างไม่มีเสถียรภาพ ก็คงจะเป็นประเด็นใหญ่ นะครับในสหรัฐอเมริกาก็กำลังเข้าสู่กระบวนการการแตกหักแต่ในสหรัฐเนี่ย เรื่องของ การแทรกแซงการเลือกตั้งเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยสหรัฐก็ต้องหาทางออกถ้าเกิดว่าไปยอมรับ ว่ามีการแทรกแซงขึ้นมาจริงสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาเสถียรภาพของสหรัฐจะมีปัญหานะครับพอไม่แทรกแซงเกิดขึ้นทรัมป์ก็ถือโอกาสเอาคืนนะฮะแต่เพราะอะไรระยะเวลาเนิ่นนานมาอีกไม่กี่ปีอีกปี2ปีเนี่ยก็เลือกตั้งใหม่ละสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ตอนนี้ ถึงแม้โดนัลด์ทรัมป์จะอยู่ได้ก็อยู่ได้แบบเขาเรียกว่า ละส่ำละสายนะฮะไม่มั่นคงแต่ก็จบได้ดีนะในมุมมองผมก็โอเคในระดับหนึ่งนะทุกอย่างมาเริ่มดีขึ้นตามเวลาของมันนะฮะไม่เกิดความรุนแรงไม่เกิดความวุ่นวายแต่ก็เรียกว่าไม่มีการเอาม็อบบนถนนมาไม่รู้กี่รอบไปทำก็สู้ได้อยู่นะครับสภาวะเศรษฐกิจน้ำมันทองคำลงนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบพบสัญญาณเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะซึมยาวอันนี้สำคัญนะฮะ สำนักข่าว Market Watch กับสำนักข่าว AFP รายงานว่าราคาน้ำมันลดลงนะครับหลังพบ คลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นอย่างน่าแปลกใจส่วน Wall Street ปิดลบกังวลแนวโน้มเศรษฐกิจขณะที่ทองคำปรับลดเช่นกัน เหตุ ดอลลาร์แข็งค่ามากขึ้นนั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกากำลังมีปัญหา 2.2 ล้านล้านนะครับที่สหรัฐใช้ขาดทุนอยู่ณปัจจุบันนี้กำลังเป็นปัญหานะฮะถึงแม้คลังน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นราคาน้ำมันก็จะหวังให้ดีดต่ำลงแต่ก็อยู่ได้พักเดียวนะมันต้องไปสู้กับตะวันออกกลางทั้งกลุ่มเลย นะครับอังกฤษก็จะให้ไม่ให้สนับสนุน กลุ่มโอเปกนะหรือกลุ่มซาอุดิอาระเบียที่เข้าตีเยเมนนะไม่ให้สนับสนุนอาวุธก็มีการเรียกร้องไม่ให้อังกฤษเข้าร่วมนะครับในขณะที่วุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกานะครับมีมติไปแล้วนะครับที่จะไม่สนับสนุนอาวุธนะครับให้กับซาอุดิอาระเบียและก็กลุ่มเยเมนอีกต่อไปนะครับเป็นการบีบเพื่อไม่ให้ราคาน้ำมันขึ้นไว้ง่ายหลักของเขา นะครับทรัมป์ก็เรียกร้องรัสเซียนะครับถอนทหารพ้นเวเนซุเอลาเตือนจะพิจารณาทุกทางเพื่อขับไล่ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรียกร้องให้รัสเซียถอนทหารออกจากเวเนซุเอลาและเตือน ว่า จะทำทุกทางนะครับเพื่อเปิดกว้างสำหรับทำให้ข้อเรียกร้องดังกล่าวเกิดขึ้นจริง ในเวเนซุเอลาตอนนี้ก็ยังต้องยอมรับความจริงนะฮะ ว่า รัสเซีย นะนำกำลังเข้าไปในพื้นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนอาวุธ นะให้การสนับสนุนหน่วยทหาร นะด้านการข่าวเข้าไปประจำที่เวเนซุเอลาทุกอย่างมันมาก๊อปปี้เหมือนกับในซีเรียทุกประการเลย นะครับตอนนี้สหรัฐก็ไม่พอใจนะเอาทหารออกไปนะฉันจะเอาทหารเข้าไปเองก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็ขู่บอกว่าจะเอาทหารเข้าไป จะไปจัดการ นิโคลัสมาดูโรแต่คราวนี้นิโคลัสมาดูโรก็แข็งพอสมควรนะไปเชิญจีนไปเชิญรัสเซียเข้าร่วมนะ ผลของมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มหาอำนาจสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝั่งคอมมิวนิสต์หรือฝั่งประชาธิปไตย ก็ได้ขายอาวุธทั้งคู่นะฮะประเทศเวเนซุเอลาตอนนี้ก็คงจะยากละ ที่จะถอนงวงออกเริ่มต้นสตาร์ทจากอะไรสตาร์ทจากสหรัฐเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งอ้างเรื่อง democracy หรือประชาธิปไตยไปกดให้เวเนซุเอลาจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้ง พอจัดให้มีการเลือกตั้งเสร็จ ก็ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งพอไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเสร็จก็ไปรับรองฮวนกวยโดฮะ ซึ่งได้ผลคะแนนมาเป็นอันดับ2ฮะขึ้นมาเป็นอะไรฮะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีรักษาการก็เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นจนเนี่ยรัสเซียเอากำลังเข้าไป ที่ผ่านมาก็เกิดการปะทะภายในประเทศไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งไม่ยอมรับ นิโคลัสมาดูโรบอกว่ามีการโกงนะฮะขึ้นเป็นประธานาธิบดีตอนนี้กำลังเป็นความขัดแย้งในเวเนซุเอลาซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับประเทศไทย ท่าทีของประเทศไทยตอนนี้สื่อนอกก็บอกว่าไทยโอลหม่านจัดตั้งรัฐบาลนะครับ สื่อนอกอ้างนักวิเคราะห์ชี้ผลร่างรัฐธรรมนูญโดยไม่เป็นประชาชนไม่มีส่วนร่วม นะครับสำนักข่าว South China Morning นะครับรายงานว่าสื่อต่างประเทศรายงานว่าไทยตกอยู่ในท่ามกลางการโกลาหลในการจัดตั้งรัฐบาลหลังศึกเลือกตั้ง และสถานการณ์สับสน ยิ่งไปอีกเมื่อพรรคต่างๆอ้างว่าฝ่ายประชาธิปไตยนะครับแถลง สามารถรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วพร้อมอ้างนักวิเคราะห์ว่าสภาวะเช่นนี้เป็นเพราะการออกกฎนะฮะ กฎเกณฑ์การเลือกตั้งที่บูดเบี้ยวนะฮะของพวกผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะฮะ South China Morning เนี่ยได้มีการอ้าง คำพูดของผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจักษ์ ก้องกิรตินะนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขียนบน Twitter ว่ามีประเด็นที่พรรคการเมืองซึ่งได้คะแนน Popular Vote มากกว่า กลับได้เก้าอี้น้อยกว่านะครับนี่คือผลลัพธ์ของการออกแบบกฎระเบียบด้านการเลือกตั้งที่บูดเบี้ยวของผู้ร่างรัฐธรรมนูญไม่มีประเทศไหนในโลกใช้ระบบนี้นะครับ ไม่มีใครควรถูกกล่าวโทษ คนในอำนาจออกแบบกฎระเบียบโดยปราศจากการมีส่วนร่วมของประชาชน สื่อนอกเขามองอย่างนี้ แล้วก็อ้างอิงนะคำพูดของนักวิชาการในประเทศไทย นะอย่างที่ผมเรียนมาโดยตลอดเนี่ยรัฐธรรมนูญจะสร้างปัญหาให้กับประเทศนี้นะครับและก็จะสร้างปัญหาใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าต้องผ่านรัฐธรรมนูญ16 ล้านต้องผ่านผมบอกว่าผ่านไม่มีปัญหา นะครับผ่านมาเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะทูลเกล้าก็มีการแก้รัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่ง นะฮะ ก่อนที่จะมีการทูลเกล้า แล้วก็สุดท้ายผมบอกแล้วไงผลการเลือกตั้งออกมามันจะเป็นการเหมือนการเลือกตั้ง บันไดขั้นแรกของการเลือกตั้งประธานาธิบดีตอนนี้วุ่นวาย นะครับจากกติกา ที่วางและมองและโลกสวยพยายามทำให้ประเทศไทยเหมือนอย่างสหรัฐอเมริกาสหรัฐประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ สหรัฐ ไม่ใช่สัมพันธรัฐ ไม่ใช่ สหราชอาณาจักรแต่ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร นะฮะมันต่างจากกระบวนการเหล่านี้ไปเอาหลักคิดของสหรัฐอเมริกามาใช้และผสมผสานปรับมาเป็นประเทศไทยหลักคิดนี้ผิด และสร้างปัญหาและผมเคยเรียนมาตลอดมันจะสร้างปัญหาบังเอิญตรงเป๊ะ มีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ